มุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเด็กๆ ที่น่ารักสนุกกับการเรียนบายครูโสมคนสวยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสองค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยบุคคลที่หนูรู้จัก เรื่องใครเอ่ยสอนเด็กในโรงเรียน ก่อนที่เราจะเรียนรู้วันนี้นะคะ เรามาร้องเพลงคุณครูที่รักกันก่อนนะคะ เราไปชมเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย อ่า เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ เมื่ออยู่ที่โรงเรียน เวลาที่คุณครูสอน และใครเอ่ย สอนเด็กในโรงเรียนคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องค่ะ คุณครูนั่นเอง คุณครูมีอาชีพ หนึ่งที่สอนหนังสือที่คอยดูแลช่วยเหลือเด็กๆในโรงเรียนนะคะ หน้าที่ของคุณครูนะคะก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป เช่น ครูสอนปฐมวัย หรือคุณครูอนุบาลมีหน้าที่สอนหนังสือคอยดูแลเด็กๆนะคะ ส่วนคุณครูพี่ประถมสอนหนังสือให้ความรู้แก่เด็กๆ คุณครูภาษาไทยก็มีหน้าที่สอนหลักการอ่าน การเขียน การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง คุณครูสอนศาสนาอิสลามก็มีหน้าที่สอนให้เด็กรู้จัก การรู้จักอัลลอฮ์ รู้จักการปฏิบัติตนในการปฏิบัติหลักศาสนา สอนให้มีมารยาท สอนให้เป็นเด็กดีนะคะ คุณครูเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่สองมีหน้าที่อบรมสั่งสอนเด็ก และวันนี้คุณครูก็ให้เด็กๆทำใบงานให้วาดภาพคุณครูตามจินตนาการ อ่า และคุณครูก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ คำว่าคุณครู teacher มุอัลลิมุน เจกู วันนี้ครูโสมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ